วันนี้ผมพามาพบกับเจ้า Honda Civic เกรดรุ่น 1.8 EL เป็นปี 2017 และเป็นสีขาวมุกด้วยคุณผู้ชมนะ ใครอยากฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 11,000 ห้ามพลาดเลยครับ วันนี้เอามาขายในราคาเพียงแค่ 677,000 บาท มาดูสภาพตัวรถกันหน่อยครับ กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfect Car Channel เช่นเคยครับ วันนี้ปักหุ่นหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้พามาพบกับรถยอดนิยมสังคมเข้าใจกันแน่นอนครับ ก็ต้องบอกเลยว่าปฏิเสธกันไม่ได้เลย ไม่มีใครไม่ชอบเลยนะครับ ก็บอกเลยเรียกว่าตั้งแต่เด็ก 15 ยันถึงผู้ใหญ่อายุประมาณ 35-40 ก็ยังชอบกันอยู่เลยนะครับ วันนี้ผมพามาพบกับเจ้า Honda Civic เกรดรุ่น 1.8 EL เป็นปี 2017 และเป็นสีขาวมุกด้วยคุณผู้ชมนะ ใครหารถ Civic แบบนี้นะ รุ่นนี้เลย คันนี้ไมล์ 90,000 ด้วยนะครับ เอาง่ายๆครับ ใครอยากฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 11,000 ห้ามพลาดเลยครับ และขออนุญาตครับ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 Subscribe ให้หน่อยครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับ มาขออนุญาตดูตัวรถกันหน่อยครับ เรียกว่าเห็นกันอยู่แล้วนะครับ บนท้องถนนไม่มีใครไม่รู้จักเลยแหละ ป้ายแดงขาย 964,000 บาทนะฮะ วันนี้เอามาขายในราคาเพียงแค่ 677,000 บาท และยังไม่พอคุณผู้ชมปี 17 ด้วย ไมล์ 90,000 ด้วย ของแถมมูลค่าร่วมๆเกือบแสนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามท้ายคลิปกันเลยนะ ของแถมนี่บอกเลยว่าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวรถกันก่อนครับ ออกได้ออกง่ายทุกอาชีพ ใครอยู่ต่างจังหวัดโทรมาได้เลย แอดไลน์มาได้เลย เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน ย้ำว่าฟรีและไม่มีค่าใช้จ่ายในการเรียกว่าในการเซ็นและการขนส่งด้วยนะครับ อ่ะนี่เลยสีขาวสวยๆ กระจังหน้าสวยๆเลย กระจังหน้าเขาแต่งมาให้นะ เป็นรมดำเป็นสีแบบ piano black มาให้ครับ ไฟหน้า Daytime Running Light มีให้คุณผู้ชมสีขาวมุกสวยๆ รถไม่เคยกลับสีมานะครับ ป้ายเรียกว่าป้ายนี้เป็นเจ้าของเก่าเขานะครับ รถมือเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อที่ผมนะ เดี๋ยวทำเป็นป้ายกรุงเทพให้ใหม่ก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายกันด้วยคุณผู้ชม มาดูสภาพตัวรถกันหน่อยครับ สีขาวสวยๆเลยคันนี้ ตากล้องเรียนเชิญ insert ได้เลยฮะ ตัว EL เนี่ยมันจะมีในเรื่องของมีไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามา มีลายล้อแม็กที่เป็น two-tone อลลอยปัดเข้ามานะครับ แล้วก็ฟังก์ชันก็จะไปเพิ่มในภายในหน่อยนิดนึงกับพวก Apple CarPlay Android Auto เบาะไฟฟ้าพวกนี้นะครับที่มีเพิ่มมาให้นะ รถเนี่ยสีสม่ำเสมอเท่ากันทั้งคันนะคุณผู้ชมนะ ยางก็ยางปีใหม่ล้อแม็กก็เป็นแม็ก two-tone อลลอยปัดเงาครับของ Civic เขานะครับ ฟังก์ชันมีเยอะ แต่ที่เน้นเลยรถดีไมล์น้อยและราคาถูกครับ dimension ทางด้านซ้ายนะครับ ใครดูรถอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆหรือว่าอยู่ในกรุงเทพก็ได้นะครับ เผื่อว่าบางทีรถของเรามันมี 200-300 คันนะครับ ดูสภาพในนี้ก่อนโดนใจเล็งไว้แล้วมาดูรถได้เลยนะครับ นี่ช่องไฟต่างๆ เท่ากันหมดเลยนะ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ถ้ามีผมซื้อคืนเต็มราคาให้เลยครับ ออกได้ออกง่ายทั่วประเทศครับ เป็นรถซีดานที่ภายในเรียกว่ามีความเป็นสปอร์ตมากนะครับ แต่ว่ายังแฝงอยู่ในรูปแบบของรถบ้านนะ จริงๆ สปอร์ตมาก อุโมงค์เกียร์อะไรต่างๆ สวยมากเลยจริงๆ มันได้ feel เหมือนพวกรถสปอร์ตยุคก่อนๆเลยนะครับเบนซ์อาร์สปอร์ตเราลื้อดูกันทุกคันนะครับก่อนเอาเข้ามานะครับ ไม่งั้นไม่กล้าเคลมจริงๆว่าถ้าเจอพลิกคว่ำตัดต่อไม่รับประกันโครงสร้างครับ ไม่งั้นเราไม่กล้าเคลมวันนี้เรารับประกันทุกคันนะครับ ถ้ามีซื้อคืนเต็มราคาดูแผ่นเพจดูน็อตเสาบีได้เลย rivet เดิมอะไรต่างๆ อยู่ครบครับ สีละอองคราบและกงแลกเกอร์ต่างๆ ไม่มีปิดเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ที่หลังนะคุณพี่นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตด้านนี้หน่อยนิดนึงนะครับ ก็เป็นบริเวณทาง dimension ทางด้านซ้ายนะครับ มีท่อแต่งคู่มาให้ด้วยนะ มีท่อแต่งมาให้คู่หนึ่งตัวชุดแต่งมีมาให้นิดหน่อยครับ เจ้าของเก่าไม่ถอดเราก็ไม่ถอดออกเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ก็น็อตเดิมน็อตไฟท้ายเดิมรถไม่มีโดนท้ายไม่มีบึ้มท้ายมานะครับ ดูข้างบนเสร็จแล้วก็ดูข้างล่างด้วย บางทีมันชนต่ำนะ บางทีมันชนต่ำเราก็ต้องดูด้านล่างด้วย บริเวณยางอะไหล่ยังเหมือนเดิมไหมเราต้องแกะพรมแกะอะไรดูก่อนจริง ๆ เราแกะดูหมดทุกอย่างนะครับ ก่อนซื้อเข้ามานะครับ Civic 1.8 EL ปี 17 ผ่อน 11,000 เงินดาวน์ไม่ต้องใช้ครับ ราคา 677,000 บาท ใครดูอาจจะผ่านไปครึ่งคลิปแล้ว อดใจไม่ไหวนะครับ โทรมาได้เบอร์โทร insert ให้แล้ว นี่ร่องไฟต่างๆ กันชนเท่ากันหมดเลย คุณผู้ชมสวยครับ คันนี้ firm เลย ป้ายแดง 960,000 วันนี้ขาย 670,000 รถมือเดียว นี่ dimension ทางด้านขวาตัวรถครับ ดูเห็นเห็นค่อยๆดูกันไป นี่ไล่ดูบริเวณตรงนี้เลย ร่องต่างๆ มันเท่ากัน ประตูไม่มีตกร่องครับ พวกริ้วรอยอะไรต่างๆ ไม่มีรถยังไม่ได้ปรับสภาพให้นะ เดี๋ยวมีการขัดเคลือบสีอะไรมาให้ใหม่อีกจะสวยงามมากกว่าเดิมอีกคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวให้ ตากล้องเขาเรียกว่าถ่ายตั้งแต่แผงประตูข้างไปหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะก็เนี่ยครับน็อตต่างๆน็อตเสาตัวกันเลยต่างๆนะครับ เวลาปกติผมดูรถถ้าน็อตกันเลย มันไม่ได้แกะก็ไม่ต้องไปรื้อตรงนี้ดูเลยครับ หรือว่าจะรื้อดูอีกทีเพื่อความสบายใจก็ได้ครับ แต่ทีมงานของเรารื้อกันหมดเลยนะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้าอะไรก็ตาม standard ปกติทั่วไปนะครับ รถป้ายแดงขายกันเกือบล้านนะครับ แต่ว่า feel ถ้าเกิดว่าใครตามหารถที่เรียกว่า ให้ feel ความเป็นสปอร์ตนะครับ แต่ว่ายังเป็นรูปแบบรถซีดานอยู่นะครับ ผมมองว่าตรงนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมลงมานั่งเสร็จปุ๊บมารู้สึก เอ้ยอารมณ์มันเคยเหมือนนั่งพวกรถซุปเปอร์คาร์เลย ถามว่ามันเหมือนตรงไหน คอนโซลด้านหน้าสูง อุโมงค์เกียร์ด้านข้างตรงนี้สูง แล้วก็พวงมาลัยค่อนข้างมีความ กระชับนะ กระชับคล่องมือพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็พวงมาลัยเป็น power motor ไฟฟ้าด้วยครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราขับความเร็วต่ำนะครับ มันก็จะหมุนง่ายนะครับ ส่วนความเร็วสูงพวงมาลัยมันก็จะหนักหน่อยนิดนึงนะครับ ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่ดีมาก ไฟหน้าออโต้มีมาให้สำหรับเกียร์รุ่น EL Cruise Control มีมาให้สำหรับเกียร์รุ่น EL คือตัวรุ่นนี้นะ ตัวท็อปของ 1.8 เนี่ย แล้วก็multifunction sync กันกับตัวหน้าจอ DVD มีให้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ โอเค นี่ครับ ผมชอบในเรื่องของหน้าจอ DVD เขามากเลยนะครับ อันนี้ก็ มีทั้งกล้องหลังแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้อ่ะโดยการกดโหมดฟังก์ชันของตัวนี้ของเขานะครับ กล้องด้านท้ายมีมาให้นะครับอ่ะก็สามารถปรับตำแหน่งของกล้องได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีอันคันนี้เพิ่มเติมหน่อยครับ อันนี้พิเศษหน่อยนิดนึง พอดีเจ้าของเก่าเขาติดอันนี้มาด้วย ผมก็ไม่ได้ถอดออกนะ ก็มายังไงให้ไปอย่างนั้นหลังคาไม่มีสักเสกเลขยันไม่มีครับ ใครอยากชอบแนวนี้เจิมเอาเองได้เลยคุณผู้ชมนะครับ อุโมงค์เกียร์ค่อนข้างสูงชอบนะครับหนังหนึ่งตรงนี้ไม่มีลอกวางแก้วน้ำโอเคเลย เกียร์ก็รถก็มีความสปอร์ตค่อนข้างสูง Civic 2 รุ่นที่ผมชอบคือ FD กับ FC มีแค่ 2 รุ่นนะครับAuto Brake Hold มีให้ Electronic Parking Brake มีให้นะครับ แล้วก็ปุ่มโหมด Econ Mode มีให้ คอนโซลดูต่างๆครับ หนังไม่แตกไม่มีคราบ คอนโซลไม่ร้าวอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะ สมุดคู่มืออะไรพวกนี้มีให้อยู่ครบนะครับ เลขไมล์90,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอ เจอกับกอผมซื้อคืนเต็มราคา 11,000 เองพี่ เอาจริงซื้อซิตี้ฟรีดาวน์ป้ายแดงทำไม่ได้ด้วย ฟรีดาวน์ไม่ได้แถมผ่อนแพงกว่านี้ด้วยครับ วันนี้รถมือเดียว รถตอนนี้ยังไม่มีจองนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ไมล์90,000 สีขาวมุกด้วย เนี่ยไฟ daytime ติดแล้วสวยงามเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องให้ดูหน่อยนิดนึงนะ ใครตามหาเครื่องบล็อก R ครับ มันก็เป็นเครื่องบล็อกที่ สำหรับผมนะ ผมเรียกว่ามันเป็นเครื่องที่โง่ มันไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่ามันไม่มีปัญหาจุกจิกเลย คือมันเป็นเทคโนโลยีที่มีการปรับเปลี่ยนมาหลายครั้ง แต่ว่ามันยังคงแพลตฟอร์มเดิมตั้งแต่ Civic FD มา ซึ่งก็ทุกวันนี้ก็บล็อก R ยังอยู่นะครับ ก็ชอบมากเหมือนกันนะเนี่ยครับ เครื่องเดินเรียบๆเนียนๆไม่มีสะดุด ดูตัวไดชาร์จดูตัวสายพานทำงานปกติไหม มีเสียงลูกปืนไหม มีเสียงลูกปืนบางทีก็บางทีบางคันใช้งานมานานจาระบีอาจจะหมด หรือว่าลูกปืนอาจจะแตกแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ดูแล้วไม่มี ลองมาดูสตาร์ทมาฟังได้โครงสร้างต่างๆ เดิมหมดเลยนะครับน็อตไฟหน้าน็อตคาน สีคานคานเดิมไม่ได้ไล่มานะคุณผู้ชมนะ สวยๆเลยคันนี้นะ และที่สำคัญครับ รับประกันเครื่องยนต์ด้วยนะ Perfect Car รับประกันให้เกียร์รับประกันกล่องสมองกลรับประกันให้ ใครอยากได้ว่าโปรโมชั่นจัดเต็มเดี๋ยวให้เข้า service ศูนย์บริการ Honda เนี่ยฟรีเต็มๆ 2 ปีหรือว่า 20,000 โลได้เลยนะคุณผู้ชมนะ และยังไม่พอนะครับ สิทธิประโยชน์อย่างที่ผมเกริ่นไปต้นคลิปนะครับ Honda Civic FC เกรดรุ่น 1.8 EL ปี 2017 ไมล์90,000 นะครับ ใครตัดสดไม่เก็บ VAT และไม่โอนนะครับ ไม่เก็บค่าโอนนะ ใครจอง 1,000 มาจริงๆ มัน 999 นะครับ เอาไปเลยพี่ลดอีก 50,000 บาทเลยนะ ราคาสุทธิเหลือเพียงแค่ 677,000 บาท คุณฟรีดาวน์ได้ และออกได้ทุกอาชีพจริงๆครับ ค้าขายผมเรียนเชิญ ราชการโดนหักเยอะๆ เหลือรายได้น้อยๆ เรียนเชิญได้เลยได้นะคุณพี่นะ แล้วก็อาชีพแปลกๆ ได้เลยอินฟลูเอนเซอร์ขายของออนไลน์ ขับ Grab ยูทูบเบอร์รับได้หมดนะคุณพี่นะ ผ่อนเพียงแค่ 11,000 บาทเองและตลอดสัญญาด้วยนะครับ และยังไม่พอนะครับนอกเราไม่ได้ขายอย่างนี้นะ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยน รถผมเก็บงานใหม่ให้หมด ขัดสีผมขัดให้ รับประกันสภาพทุกอย่างนะครับ ถ้าเจอชนหนักซื้อคืนพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำกอไม้ผมก็ซื้อคืนให้นะครับ และทุกอย่างไม่ได้พูดปากเปล่าพี่ ไม่ปากเปล่าครับลายลักษณ์อักษรมีให้ชัดเจนนะคุณพี่นะ นี่เลย ใครอยู่ต่างจังหวัดอยากให้ส่งรถทั่วไทยนะครับ ยังไงก็ได้ book อันนี้ไปหมดและสามารถเคลมได้ทั่วประเทศนะครับ มีอู่ประมาณ 700 แห่งทั่วประเทศ อันนี้ผมซื้อความคุ้มครองให้นะครับ นี่ตรวจอะไรบ้างติ๊กเลย เดี๋ยวลายเซ็นช่างลายเซ็นเจ้าที่ผู้ขายลายเซ็นลูกค้า เดี๋ยวลายเซ็น sales manager ก็มีให้ด้วยนะครับ ทุกอย่างผมรับประกันแบบชัดเจนตรงไปตรงมานะพี่นะ คันนี้มันยังว่างอยู่ใครสนใจเรียนเชิญครับ น่าใช้มาก ๆ เลย ปี 17 ไมล์90,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 ตลอดสัญญาครับ ซึ่งผ่อนถูกกว่าซิตี้ตัวเริ่มต้นมาก ๆ นะครับ ส่วนวันนี้ปักหุ่นหมีใจดีคนเดิมขอตัวลาไปก่อน ใครอยากมาดูรถ โทรมาก่อนได้นะพี่นะ ขอแอดไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้ แล้วก็เข้ามาที่บางนาลาซาล 87 ได้เลยนัดเซลล์ท่านไหนไว้แล้วคุยต่อได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีและชอบแนวนี้ก็บอกมาหาปักหุ่นหมีใจดีคนเดิมได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ปักขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ